สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน งานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 88 เนี่ยก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ตั้งใจไว้นะครับว่าผมจะมาทำ live reaction ให้ทุกคนได้ดูกัน คือแบบตั้งกล้องแล้วผมก็นั่งดูแบบสดๆไปเลย แต่ทีนี้เนี่ยเวลาออกอากาศของออสการ์ที่อังกฤษเนี่ยมันคือตอนตี 1:30ครับ แล้วปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าผมไม่ยอมตื่นครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ตื่นมาประมาณตี 2นะครับ แล้วก็แบบเออมันเลยเวลาแล้วอ่ะช่างมันเถอะแล้วก็ปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยนะครับ คือผมก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวมาทำเป็นวิดีโอตามหลังแล้วกันเนาะก็คือเป็นการคอมเมนต์เกี่ยวกับผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้ในแต่ละสาขาใหญ่ๆนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษ ก็ไปเริ่มต้นกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะก็คือการที่ Mad Max Fury Road ได้รางวัลออสการ์ไปมากที่สุดปีนี้ครับถึง 6 รางวัลด้วยกัน ซึ่งบอกตามตรงเลยนะว่าตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยนะว่ามันจะแบบโหดขนาดนี้คือกะไว้แล้วแหละว่ามันต้องได้บ้าง แต่ก็ไม่คิดว่าจะกวาดเรียบขนาดนี้นะครับ ซึ่งสาขาที่ Mad Max Fury Road ได้ไปทั้งหมดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะครับ Best Makeup Best Costume Design Best Production Design Best Editing Best Sound Editing แล้วก็ Best Sound Mixing นะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยถ้าเกิดกลับไปดูหนังเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะว่ามันเด่นทุกอันนะครับ สาขาถัดไปนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเพราะว่าตอนที่ผมรู้ผลเนี่ยผมช็อกมากๆเลย ก็คือ Best Visual Effect นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจาก list ผู้ที่เข้าชิงแล้วเนี่ย ก็จะเห็นชัดๆนะครับว่าคนที่น่าจะแข่งกันก็คือ Mad Max Fury Road กับ Star Wars The Force Awakens แต่ไปๆมาๆเนี่ยคนที่ชนะก็คือ Ex Machina นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยทุนสร้างแค่ 15 เหรียญเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดใครเคยดูแล้วเนี่ยก็จะรู้ชัดเลยว่ามันโหยมันทำออกมาดีมากอะ่ะ คือ CG ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยเนียนแบบกริบเลยนะครับ คือดูไม่ออกเลยว่าเป็นหนังทุนต่ำ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่หนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลนะฮะ ต่อให้ในใจผมเชียร์ Star Wars ขนาดไหนนะ แต่ว่า Ex Machina ก็สมควรได้แล้วครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นการบอกฮอลลีวูดเหมือนกันว่าการที่ทำหนังให้มันดูดีได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะครับ แต่ว่าให้ใส่ใจรายละเอียดดีๆ เท่านั้นเอง สาขาต่อมานะครับก็คือ Best Animated Feature นะครับ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าดูจาก list นี้แล้วเนี่ย คือ 4 เรื่องอื่นก็เหมือนเป็นตัวประกอบอะเอาจริงๆ เพราะว่า Inside Out เนี่ยมันได้แน่ ๆ อยู่แล้วครับ อันนี้เรียกว่านอนมาแบบตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยออสการ์จะชอบหนังพิกซ่าและหนังดิสนีย์เป็นพิเศษนะฮะ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เองก็ไม่ได้แบบน่ากังขาอะไรนะ คือมันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้ตั้งแต่ตอนที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วว่าออสการ์มาแล้วแหละชัวร์ๆแล้วก็ไม่มีผิดโผครับ ต่อไปนะครับเราก็มาพูดถึงสาขาที่ผมรู้สึกว่าผมลำเอียงมากที่สุดกันดีกว่า ก็คือ Best Original Score นะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกผมก็พูดไว้ใช่ไหมว่าสกอร์ของ Star Wars The Force Awakens เนี่ยดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่พอมาฟังจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าผมติดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลยเหมือนแบบแอบเชียร์เล็กๆอ่ะ นอกจากนี้เนี่ยซาวด์แทร็กของ Sicario เองก็ไม่แย่นะครับ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็น sound อะไรที่ล้ำเลิศประเสริฐศรีแต่ว่า การใช้จังหวะง่ายๆ แต่ว่าได้ผลในหนังเนี่ยก็เรียกว่าเรียกอารมณ์คนดูได้ดีเลยแหละ แต่ทีนี้เนี่ยผู้ชนะในส่วนนี้นะครับก็คือ Ennio Morricone จาก The Hateful Eight ครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะตอนที่ดูหนังอะคือผมก็เข้าใจแหละว่าดนตรีมันเท่ดี ซึ่งผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าพูดถึงแบบพวกหนังอื่นๆที่ Morricone เคยทำมาเนี่ยก็แบบยังไม่ได้รางวัลสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นเหมือนรวบยอดนะเนาะพูดง่ายๆก็ฉะนั้นก็ นั่นแหละเนาะก็ยินดีกับมาริโคเน่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในใจแล้วอยากจะให้จอห์นวิลเลียมได้อีกรอบก็เหอะ ต่อมานะครับก็เรียกว่าเป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งที่ผมลุ้นมากๆเลยนะ ก็คือ Best Cinematography ครับ คือเอาจริงๆนะ สาขาเนี้ย The Revenant ก็นอนมาเช่นกันนะครับ คือเอาจริง ๆ แล้วมันไม่น่าจะมีหนังเรื่องไหนสู้ได้อะแต่ว่าในใจผมลึกๆนะครับ ก็อยากให้โรเจอร์ดีคินส์จาก Sicario ได้มากๆเลย เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาชิงรางวัลออสการ์มาแล้วทั้งหมด 13 ครั้งด้วยกันนะครับ คือที่ล้อลีโอกันแค่ 4-5 ครั้งเนี่ยกระจอกไปเลยนะคะเพราะอันนี้เนี่ยคือ 2 เท่าของลีโอเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้สักตัวเลย ผมก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหลุงทำไมลุงชีวิตบัดซบอย่างนี้เนี่ย แต่ก็เอาจริงๆนะ มันก็พูดยากอะครับ เพราะว่าเอมานูเอลลูเบสกี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆใน The Revenant ก็เรียกว่าเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ที่ได้รางวัลออสการ์ 3 ปีติดต่อกัน คือคนนี้เนี่ยเขาก็เป็น cinematographer ของ Gravity แล้วก็ Birdman ด้วยนะครับ ที่เพิ่งได้ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็เลยไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันครับ ก็แพ้ให้คนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะก็ยินดีกับลูเบสกี้ด้วยฮะ ต่อไปพูดถึงสาขานักแสดงกันบ้างนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มต้นจากสาขานักแสดงสมทบชายเลย ใน list นี้ส่วนใหญ่นะครับผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ผมก็เลยเชียร์มาร์ครัฟฟาโลแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งดูสปอตไลท์ไปใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยเท่าที่ดูตามข่าวต่างประเทศนะครับเขาก็เชียร์กันอยู่ 2 คนครับ ก็คือมาร์คไรแลนซ์จาก Bridge of Spies กับซิลเวสเตอร์สตอโลนจาก Creed นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนภายนอกนะครับเหมือนว่าจะเชียร์ซิลเวสเตอร์สตอโลนมากกว่า แต่ว่าก็กลายเป็นว่ามาร์คไรแลนซ์ได้ไปนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าใน Bridge of Spies เนี่ยคนนี้เล่นดีที่สุดในเรื่องแล้ว ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคงต้องไปตามดูเอาทีหลังสำหรับสาขานักแสดงสมทบหญิงนะครับ สาขานี้เนี่ยดูจากรายชื่อนี้แล้วอ่ะคือเคทวินสเลตเนี่ยเด่นมากๆนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในพวกงานรางวัลอื่นๆเนี่ยเคทวินสเลตก็ได้ไปเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอยู่ครับ ตรงที่ออสการ์เนี่ยเลือกเอาอลิเชียวิแคนเดอร์มาใส่ไว้ใน supporting actress แทนที่จะเป็น leading actress นะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการ up level ในความน่าจะได้ของเจ๊แกไปเยอะเลยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดอลิเชียวิแคนเดอร์เนี่ยต้องไปแข่งในกลุ่ม leading actress เนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ใน supporting actress เนี่ยคือเด่นมากๆ แล้วก็เด่นเกือบจะที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยดีใจมากๆนะครับที่คนนี้ได้ เพราะว่าตอนที่ผมพูดรีวิวเนี่ยผมก็บอกไว้แล้วว่าการแสดงของคนนี้เด่นมากๆนะครับ แล้วก็ เหมาะสมจริงๆที่ได้เนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าเคทวินสเลตเนี่ยใน Steve Jobs ยังไม่ได้เด่นมากนะครับ คืออลิเชียเด่นกว่าเยอะ ต่อไปสาขานักแสดงนำหญิงนะครับ Best Actress คือเอาจริงๆนะ อันนี้คือก็นอนมาเช่นกันนะครับ ก็คือบรีลาสันจากหนังเรื่อง Room เพราะว่าทุกสำนักเนี่ยยกให้เจ๊คนนี้เด่นที่สุดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ดูหนังพวกนี้โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังบอกไม่ได้เนาะสำหรับความคิดเห็นของผม แต่ก็นั่นแหละเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าแปลกใจเพราะว่าผมเห็นข่าวมาเยอะละ ทีนี้ก็มาถึงสาขาที่คนลุ้นกันมากที่สุดนะครับ เรียกว่าทั่วโลกเนี่ยตั้งใจดูสาขานี้กันเป็นหลักเลยแหละ ก็คือนักแสดงนำชายนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าไม่พลิกโผนะฮะที่ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอได้ไปสักทีนะครับ แต่จริงๆนะผมมีความรู้สึกว่านักแสดงในโลกฮอลลีวูดเนี่ยมีอีกหลายคนเลยที่แบบช้ำกว่าลีโอเยอะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆลีโอมันถึงกลายมาเป็นมีมแบบทำไมไม่ได้ออสการ์สักทีอะไรเงี้ย ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยผมก็แอบเสียวๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไมเคิลฟาสเบนเดอร์จะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีข่าวออกมาเยอะพอสมควรนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มเทไปหาฟาสเบนเดอร์แทนอะไรเงี้ย ก็ยังระแวงระแวงอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าประกาศออกมาแล้วไม่ใช่ลีโอจะเกิดอะไรขึ้นวะ แต่ก็เอาเป็นว่าในที่สุดเขาก็ได้ไปสักทีนะครับ ก็เรียกว่าสมควรแล้วแหละเนาะ เพราะว่าใน The Revenant เนี่ยเรียกว่าแบบโอ้โหถูลู่ถูกังเหลือเกิน ก็ลงทุนขนาดนั้นก็ให้พี่แกไปเถอะเนาะสำหรับสาขา Best Director นะครับผมมองว่าเป็นหนึ่งในสาขาที่เดาได้ยากที่สุดเลยนะ เพราะว่า 5 ผู้เข้าชิงเนี้ยคือทุกคนดูมีโอกาสเท่าๆกันหมดนะครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้ไปก็คือ Alejandro González Iñárritu จาก The Revenant นะฮะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเอาจริงๆ ทุกคนก็เหมือนจะพูดถึงหนังเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วแบบด้วยความยากลำบากในการถ่ายทำอะไรต่างๆ เนี่ย คือมันก็เหมือนเป็น vision เป็นความเจ๋งอะไรในความคิดของเขาไง ก็เลยแบบไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในใจผมลึกๆแล้วนะ ก็แอบอยากให้จอร์จมิลเลอร์ได้ในสาขานี้ คือผมมองว่าถ้าเกิดไม่ใช่ปู่แกเนี่ย Mad Max Fury Road ไม่น่าจะออกมาได้ดีขนาดนั้นนะครับ คือหนังเรื่องนั้นมันบ้ามากๆ แล้วก็ถูกใจคนมากๆ เพราะว่าความเจ๋งของปู่แกพูดง่ายๆเนาะ แต่ก็นะมันก็อย่างว่ามันก็ The Revenant ได้ไปก็ไม่แปลกครับ แล้วก็มาถึงสาขาที่ผมมีความรู้สึกว่าเดายากที่สุดในงานออสการ์ครั้งนี้นะครับ ก็คือ Best Picture นั่นเอง ซึ่งใน list ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 เรื่องนะฮะ ซึ่งใน 8 เรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าตัวที่เด่นๆ หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 เรื่องด้วยกัน ก็คือ The Big Short Spotlight แล้วก็ The Revenant นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเหมือนว่า The Big Short จะได้แบบโมเมนตัมจากรางวัลอื่นมาพอสมควรเลยนะ ส่วน The Revenant เนี่ยก็เรียกว่ากวาดรางวัลสำนักอื่นมาเยอะแยะมากมายเลย Spotlight เนี่ยค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ ตอนแรกก็เลยเสียวๆเหมือนกันว่าจะไม่ได้ คือในความรู้สึกผมเนี่ยผมอยากให้ Spotlight ได้มากๆเลย แล้วผลสุดท้ายก็ได้จริงๆนะครับ ซึ่งก็ดีใจมาก เย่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 เฮ้ ก็นั่นแหละก็เป็นว่าถูกใจครับรางวัลนี้ <laughs> ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผลการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 88 ที่ผ่านมา ก็โดยภาพรวมเนี่ยผมก็ค่อนข้างพอใจกับผลนะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบเกินเหตุนะครับ ก็เรียกว่าในภาพรวมดูแล้วออกมาโอเคเลยทีเดียว ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย